สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โฮป บาย CHANNEL นะครับ วันนี้ก็ มี โครงการนะครับ ก็คือ ผมเนี่ยจะทำการเลี้ยง หอยโข่งใต้นะครับ แล้วก็ได้สั่ง ไข่นะครับ ไข่กับ พ่อแม่พันธุ์มานะครับ อยู่นี่ละ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ผมสั่งมาจาก แม่ค้านะครับในกลุ่ม ของหอยโข่งเนี่ยนะครับ กลุ่มที่เขา อนุรักษ์การเลี้ยงหอยโข่งนะครับ ก็สั่งมา 20 ลังนะครับ ลังละ 10 บาทนะครับ แล้วก็พ่อแม่พันธุ์มา 2 กิโลนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่แล้วก็ เหลือเท่าไหร่ นะครับ ใช้เวลาในการส่งมาก็ผมสั่งไปวันอังคารนะครับ วันพุธก็ส่งมานะครับ ส่วนวันนี้ก็วันเสาร์ 3 วันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่า เสียชีวิตเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วว่าจะรอดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป มาครับเรามาแกะดูกันนะครับ อันนี้ผมได้เปิดไว้แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้เอาไปไหนเนาะ นี่ครับ ส่งมานี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ไข่เพียบนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ก้อนละ10 บาท นะครับ มานับดูนะครับว่าได้กี่ก้อนนี่ครับ เพียบ นะครับ ดูครับ นี่คือการแพ็คมานะครับผม โอเค เดี๋ยวมานับดูนะครับ เอาออกมาก่อน เยอะมากครับ สั่งไปทั้งหมด20 รังนะครับ รังละ10 บาทนะครับ มาดูกันว่า ได้ไหมครบไหม นะครับ20 รัง โอ้เยอะมากครับแพ็คมาดีมากเลยนะครับนี่ นะครับกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ สุดยอด ใครที่สนใจก็ ทักเข้ามา สอบถามกันได้นะครับ ผมจะแนะนำให้นะครับ ว่าซื้อมาจากไหนนะครับ อะไรยังไง ครับ นี่ผมก็สั่งมาจากใต้โดยตรงเลยนะครับ จังหวัดพัทลุง นะครับ กว่าจะมาถึงสมุทรสาครก็3 วันนะครับ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับไข่เนาะ ก็นี่ครับ โอ้แถมมา5รังครับได้ทั้งหมด25รังนะครับ แม่ค้าใจดีมากนะครับทั้งหมด25รังเดี๋ยวเราค่อยแกะกันแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับผม อยู่ข้างล่างนี้แล้วนี่โอ้ยดำปี นะครับฟางนี้เราจะเก็บไว้ใช้นะครับเพื่อมีโอกาส ก็แยกไว้ก่อนนี่ครับ นี่ครับทุกคน2 กิโลครับ สั่งมานะครับ แล้วมาดูนะครับได้กี่ตัวนะครับ เก็บไว้ก่อน ตัวเบลเลอร์นะครับ โอ้โหทุกคนดู นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่มาก แต่จริงๆนะครับหอยโข่งใต้ก็น่าจะเป็น ตระกูลโข่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ บางตัวบางทีนะครับบางฟาร์มเงี้ย มี 4-5 ตัวโลก็มีนะครับ ใหญ่มากมันใหญ่มากจริงคน นะครับ นี่ครับโอ้โห กี่ตัวไม่รู้ โอ้ ตัวนี้มีแตกด้วยแยกไว้ก่อน น่าจะเกิดจากการขนส่งนะครับกระแทกกันมา โอ้โหเต็มเลยไม่มีที่จะวาง ครับนี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับแต่ละตัว บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะครับ หมดแล้วครับ ไม่มีละ ฮะ โอเคเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะ เสียชีวิตครับ แตกครับ เห็นดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างในเลย แต่ถ้ารอดก็ไม่น่าจะรอดได้กี่วันนะครับ ก็น่าจะเสียชีวิตนะครับหนึ่งตัว ครับดูครับ ตัวครับ นี่เลยนะครับ โอ้ไซส์ใหญ่มาก บิ๊กทั้งนั้น ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากจริงๆนะครับ เทียบกับมือ โอ้ สุดยอด นี่ครับ ตัวใหญ่มาก นะ ก็ได้มาประมาณ 24 ตัวนะครับ 24 ตัวทั้งหมดนะครับ ก็สั่งมา 2 กิโล นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้มารีวิวให้ดูนะครับ ก็ทั้งหมดก็ได้ไข่มา 25 ลังนะครับ นี่ครับไข่ ทั้งหมด 25 ลังเนาะแล้วก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา 24 ตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะรอดเท่าไหร่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามนะครับ รับชม ติดตามเราเรื่อยๆนะครับ ช่องโฮบาย Channel นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ